เอามาเอียงหูกันนำใส้โปรแกรมนูเมียนแป้เนาะอันนี้น่ารักของมันจะเป็นตัวนี้ตัวนี้จะเป็น example ที่จเจ้าเฮิตมาของโปรแกรมอะ่ะเราสามารถกดเข้าไปได้เลยแต่ละอันนี้ตัวนี้จะเป็นซ c e โหลด s c e คือตัวที่เราเซฟแล้วมันจะขึ้นอยู่นี่เนาะตัวนี้เป็นตัวเซฟและเวลาที่เวราชุดข้เข้า,ขเ,ขาเป็น pool นะ เข้ามาทมิดลักๆักของมันจะมีไรเทอร์ตัวนี้จะเป็นสภาพอากาศเขาจะให้ตอนกลางว้นกลางคืนอันนี้ทิศทางตะวันเหนาออันนี้ก้อนเมฆอยากให้ลายให้น่อยอันนี้เป็นความสว่างของท้องฟ้าเมฆเขาสามารถเลีอยได้ว่าจะออกแบบได้ ต่อมาจะเป็นการสะเข็บก็จะมีพูเนาะเราอยากดให้พื้นมันนอนมันรูปก็ได้ทีห่หนึงพื้นขึ้นเนาะตัวนี้ความกว้างความกว้างของพื้นนี่ความความหรือว่าเขากดใสน้งขึ้นหลายทีนะ่ี่ม อารมณ์ก็ได้นะทำให้สมูทก็ได้นะการเลื่อนการเลื่อนอยู่ในลูเมนคือกีดคล้ายๆก,ยกยีดไปหน้าก็คือ W ไปซ้ายก็คือ A ไปขวา D ไปหลังก็ S ขึ้นทึงก็ตัว Q ลงมๆตัว E คิดว่าเบื้องขวาเป็นมุมแบบนี้ มาบนซ้ายมันซ้ายสังกานบุกิ้งเดินเข้าเดินออกเดินขึ้นเดินลงบางิีว่าขวดจึ้นเดินขึ้นเดินลงสมมติไ, Smooth. ไปหน้าเราอยากให้มันไวกด,ดไปหน้านอาะกดชิปมันจะไวขึ้นกด,ดสปกบาร์เพิ่มติ้มทแทงจะไวขึ้นอีกเออกเนา่ะคอยจะไปะไปจุดน,นั้น น,นี่ไปธรรมดาอันนี้กดสิอันนี้กดพร้อมกันตามนั้นมันจะไปไวนนไปมันจะไปซาแล้แม่นกดไปหน้าแล้วกดสเปคกว่าแล้วมันจะซาไคอยแบบนี้เนาะต่อมาจะเป็นวอเตอร์เป็นน้ำเอาเร็วจะเป็น้ำได้น้ำแบบไรเราต้องเปิดน,น้ำก่อน เซียนแตนะมันจะเป็นทะเลเลยอันนี้เวฟตัวนี้ขนาดของคลื่นใหญ่น้อยสั่นใดตัวนี้ลมเนาะน้ำผัดแห้งสั่นใดสีน้ำก็เลือกเปลี่ยนได้เนาะน้ำสีเขียวสีแดงได้เนะปิดไปก่อนตัวนี้จะเป็นเท่นเนาะคือเขาจะเลือกแต้มอย่าง มันจะมีแคมเรียกอยันนี้แทมตัวนี้อ๋อตัวนี้ตัวแรกจะเป็นการเลือกประเภทหญ้าเนาะจะไร้าไปไปนแบบไรแบบนี้ขเขาเรียกได้เนาะสองมันเป็นเขาเรียกเขาจะเอาทาสีใส่ให้มันเป็นสีอย่าง เขาเลือกได้เป็นก้อนหินเป็นอย่างตัวนี้เนียเขาเลือกได้ดต่อมาโอ้ขึ้นสนะตีมแมปตัวนี้มันต้องได้ตอเน,นเน็ตเนาะเขามาเปิดมันคอ,อมเขาจะช้าตัวนี้แกส๊สหาเนาะ เราปิดมันจะบม่เป็นรูปญ้าเลยนาเอาเปิดมันจะเห็นเป็นเส่จนรนิงๆตอนนี้ขนาดของญ้าใหญ่น้อยสมัยตอนนี้ความสูงตอนนี้ลูโนูนาะว่าให้มันขึ้นส,สม่ำเสมอกันเลยว่าให้มันเป็นแบบนี้แบบธรรมชาติบอลลูบอลมีทีนักต่อมาจะเป็นคำสั่งเมทัลเลียลเมทัลเลียลก็คือ เวลาเอา Import โมเดลเข้ามาเอาอยากตั้งค่า material เอาไปคลิกใช่มันมันก็จะเปลี่ยนตั้งค่าได้ไปตรงตัวไปก็เนาะตัวนี้เป็น Object Object มันจะมีอยู่ต้นไม้เนาะเรามันเลือกต้นไม้มันจะมีแต่ละขนาดแต่ละไซส์มีหญ้ามีดอกไม้มีหินไปไม่แห้งต่างๆนเนาะเวลาเอาอยากใสร้เอาก็เลือกออกมาชิมอีกยได้วตวนี้ ใส่ค่อยกับวางแบบนนะีตัวนี้เป็นตัววางแบบต้นตัวลุ่เป็นตัววางแบบยาวๆคลิกแลเขาอยากเพิ่มย้ายมา,าอยากคู่กด c อนโทรลแต่มันจะดูตัวที่ใกล้ที่สุดคลิกนะตัวนี้เพิ่มจำนวนตัวนี้มันหมนุน ตัวนี้เรนดอมกันหมุนเนาะตัวนี้มันยับว่าให้มันสม่ำเสมอกันให้การปลูกผลต่างกันตัวนี้มันขยายพื้นที่กว้าองออกอ่ะใอรจะขอยากเลเกน้อกันไเนาะตัวนี้เราสามารถเพิ่มต้นไม้เข้ามาได้อยู่ในขเขตน,นี้เขาอ,อยากได้ต้นไม้อย่างนดี้คลิกเข้ามามันก็จะเพิ่มเข้ามาแบบนี้เนาะ ัน้วเคื่อนขึ้นกันต่อมาจะเป็นรถจะมีรถมีเหงืองกัอย่างนี่อยู่ในนี้เหลือกใส่ได้เลยอันนี้จะเป็นเสียง เอฟเฟกตัวนี้จะประกอบมีน้ำเนาะไฟวันแล้วก็หมอกเนกี่ยแล้วก็ใบไม้สมมติน้ำคอยจะเห็น,น้ำพุเราจะคิดแค่อ๋อเปนนี้คอยลืมออกคำสั่งกันนะวนี้เนะครับตัวนี้จะอยู่ในส่วนสกิลตัวนี้มันง่าย ตันนี้แม่นยับขึ้นยับลงตัวนี้เป็นหมุนเนาะหมุนชิดทางของน้ำแต่ละคำสั่ง4ตัวนี้เนาะเวลาเราติ๊กใส่เอฟเฟกต,ตัวใดมันจะมีผลในน้ำตัวนั้นเนาะคือตัวนี้มันเป็นน้ำเนาะค่อยสามารถย้ายได้พอเกิดติก๊กเอฟเฟกต,ตัวน้ำนแต่ว่าตัวไม้ค่อยจะไ่สามารถย้ายได้ นรอ,อยมาติดกับต้นไม้ต้นไม้คอยจะย้ายได้แต่ว่าน้ำไม,ม่คอยใจะเย้ายมันมาได้หรอกโอเคต่อมาเป็นไฟลนะไฟล์งานอยู่กับไฟลนะ์ต่อมาอินดอร์อินดอร์จะเป็นพวกเครื่องอุปรกรณ์ต่างๆที่อยู่ในเงานเนาะที่อยู่ในของเขตในตึกในอาคารเราเลือกได้เนาะ จะใช้แต่ไหนต่อไปจะเป็นคนกี่โภคนี่คือทรายคู่ยิงเล็กน้อยเล็กน้อยยิงเล็กน้อยทรายหมาแมวนกทุกอย่างในนี้สามารถเลยได้คนงานจะเป็นพวกคนงานแบบนี้เลยต่อไปจะเป็นเอาดอัลโดจะมีพวกแนวกั้นมีหัวมีเทา พวกอาคารก็มีเนะาะไซนวัตต์กันนีมแบบนเนต่อมาจะเป็นพวกดอกไฟพวกเรนเดอร์แบบว่าจะเห็นเรนเดอร์คืองั้นแบบว่าคอยสร้างขึ้นมาให้มาแต่ใส่พวกนี้เติมเข้าไปอันนี้เป็นไฟ ถ้าแล้วแมน Import แมนเขาเลือกไฟล์สเกตอัพเข้ามาสมมุติคอยเลือก Import เตียงนะ่ะเพิ่นแอดตัวนี้เขาเลือกได้่ัเฮาจะตั้งค Layer. มม่ายเลเยอร์ุติคอยตั้งตัวนี้เขียนใส่ว่าเบรดแล้วไปถือ มันจะ Import เข้ามาความไวความซ่าของการ Import ขึ้นกับขนาดไฟล์ที่เขาเอาเข้ามาไฟล์เบาก็เข้าไวไฟล์นักก็โดดน,นิดนึง่ะสมมติออนนี้เข้ามาแล้วปับ๊บเ,เตลี่ยนอะมันนี้ทำเอาเข้าอยู่ในส่วนของ Material ตัวนี้เห็นปะไฟล์ที่ Import เข้ามามันจะสามารถแปลงวัตถุดิได้ ส่วนไฟที่อยู่ในลูเมนจะแปลงมาได้เนาะมันค่อยเปลี่ยนหมอนนี่เนาะคลิกใส่คอยกับมาเลือกมันจะมีเนเจอร์ให้เลือกมีหินดินน้ำใสงจะเป็นน้ำเลยเนาะหินคลิกใส่จะเป็นหินแตไหนเป็นภาพนี่มันจะอยู่ในอินดอร์เนาะอยู่ในฟอกเซมิกฟองแล้วก็กมาเลือก จะไปคิดจะเข้ามาตั้งค่านะันนี้จะเป็น r e f l e c t i o n จะเป็นการสะท้อนเป็นอย่างสกิลก็คือเนื้อผ้าเห็นมัมันจะงหญ่ขึ้นลงออกง่อันนี้จะเป็นความสว่างนั่นจะเป็นเวลาเขาขึ้นลายมันจะเห็นการลดโน่นหลายขึ้นกดมาถึงกสมมติว่า มุดว่าเออเอาเข้ามาแล้วคอยมาเป็หมักวตัตถุนี้แล้วกดอยู่สแตนดาร์ดนี่ก็ได้เนาะมันจะเป็นตัวเกา่าอินเตอร์แฮมมาปรัดอีเพชชันตัวนี้โอ้่อยมันเลื่อมลายมพริบผ่าเนาะส่วนทางมุมตัวนี้จะเป็นอันนี้การย้ายจะเป็นย้ายเป็นพ่กวัตถุทั้งหมดน,น,นะมีการหมนุนตัวนี้ของโปร่งใสตัวนี้ นีแสงนาะสมมติเทดอกไฟให้มันเลืองแสงแล้วตัวนี้ขึ้นตัวนี้แมนเห็ุให้วัตถุนั่นหมองแต่ว่าวัตถุใช้งานมันเก่านะสมมติเป็นไม้พวกนี้สมมติใครใต้สเตนดาร์ดนาะเวลาคอยเต็มไม้คอยเอาขึ้น นี่มันจะบม่เห็นเนาะเพราะว่าเฮาคุณภาพตัวนั้นมันลงเวลาเรนเดอร์มามันจะเห็นเป็นขี้ไข่เป็นอย่างเต็มหรือไม้นี่แหละเห็นไหมสคิดว่าเห็นเป็นไม้แบบโตดๆเป็นโป๊กเนาะตัวนี้จะเป็นการเห็นใบไม้เห็นไหมตัวนี้สมมุิ ไมมันจะเกิดขึ้นมันจะลามขึ้นมานำ m a t ลี i a l ของเราเนาะเห็นไหมเกิดขึ้นสูง,งทังลามขึ้นมา,าลดขนาดได้เปลี่ยนสีของใบไม้ได้อันแบบนี้เนาะจะมีเห็ดฟ้ามีใบไม้หลังจากตั้งคางมเมทียเลียนแล้วเนาะแล้วมาเข้าตัว ตัวนี้คือเราจะเรนเดอร์ออกมามันจะมีซีนเราตั้งหลายอนวะาค่อยเรนเดอร์มาดิจักรล้วมาเลือกสไตล์นี่มันจะมียลลิสติกอินเทอรียอไนท์เนอทามพวกนี้ต่างๆจะสะร้างลายอนบ คือายนอกก็จะใส่ตัวดีท่างหรือว่าตัวเทมนี้ก็ได้สมมุิเลือกดีทา่ามันจะมีใหเฮาปรปับตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกเพิ่มหรอใครจะเลือกออกตัวตัวนี้นะกอะไ็ยให้เงันมันเป็นสมมุิเัาเวิรงซีเงือนมันเป็นตั้งแบบนี้เขาเปิดน,นี้จะเห็นให้เงันคือภาพท่ายหรอมันจะตั้งซาก ตลอดถ้ามันจะมีเอฟเฟกต์อันใอันดูในนี้สน,น,นมาสั้นค่ะตะเวนะป,ปับความสูงค้อมต่งตะเวนตะเวนกลางคืนเนาะที้ทิศทางของตะเวนจะมีความแจ้ง <c oughs> ต่อมาก็จะเป็นสกายแอนค้าวคือ พวกคิมเมกเนาะสินวันโลข้าวก็จะเป็นคิดเฟือ่อยง่ียสายข้าวก็จะเป็นมีขึ้น,นตอนเลือกปรับโพซิชันทิศทางได้ตื่นึงก็ลองปรับดูขึ้นหนึ่งมงมนะตัวคนนี้คอเลอคชันตอนนี้จะเป็นพวกตั้งอุณหภูมิป่บ ในช่วงห้อนช่วงหนาวอย่างเงี้ยอากาศเป็นสีฟ้าสีแดงสีตันใดไฟประหลาดตัวนี้ทีงตัวนี้ก็จะเป็นปทางโทุนดำโดโทนแดงโทนเหลืองสักตั้งได้ r e f l e c t i o n ตัวนี้จะเป็นการสะท,ท้อนการสะท้อนท่านเป็นผลเรือกใช่คือตัวนี้เป็นเางั้นมีในวีรีจะ เจ็ดแอมปใส่ไปเนาะแต่ว่าตัวนี้จะใส่ได้ตัวที่เราตั้งคาเี้มเทอรี่น่ะ,ต,นะ,ะต,ตัวจะถอดแล้วกดหมายคิสกายไลท์คุณแจ้งของท้องฟ้า,เว,าเวลาเวลาเราเอาขึ้นอน,นุูสังเกตเห็นอีู่ดีขึ้นาะจะแ,แจ้งเสมอ โปรไฟล์ก็เป็นตัวเอห้เบอร์เราเลือกจุดจุดที่เราโฟกัสส่วนตัวอ้อมเนี่ยเอห้เบอร์ที่เราเลือกได้จะใช้สไตล์ใดสเกลจะเป็นถอะไรอยากตัวอื่นเพิ่มก็เลือกได้ยในนี้นะ ซาดูก็เป็นเงาจะมีเงาอนะแต่ให้เหงาแจ้งของเราขึ้นแต่เราต้องปรับให้มันสจมจริงๆให้เรากดใส่สีสท้ายนี้เราอยากเรนเดอร์เป็นรูปเราก็คลิกใช้เรนเดอร์ขโตโตั้วตันี่มันจะมี U T Render Shot นี่นะ Auto s h a p แต่ตั้มายลูเมนแบบลูเมนตัวนี้รเราจะม่ะใช้นะ เรนเดอร์ดมันจะเรนเดอร์เทอร์ลูกตัวโพโต้เซตนี่มันจะเรนเดอร์ทลายรูปพร้อมกันเซนว่าค่อยมีสองสามคู่เนาะก็สามารถเรนเดอร์พร้อมกันได้รัวเลือกเรนเดอร์ได้ส่วนตัวการเรนเดอร์ออกจะมีเสียงจะมีเป็นแบบเิล็ดสับปิ้นหลักโพสเตอร์ ความแจ้งรยยัวอย่างจะห้การจะแจ้งขึ้นเรื่อยๆดตามขนาดของภาพเนาะหรือความหนักของไฟมันก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆเช่นว่าเราตั้งตัวนี้เป็น daytime ได้แล้วเนาะเข้ามาตัวที่สองเราก่าอยากไปตั้งใหม่เัาสามารถเข้ามาตัวนี้แล้วกดใช้เมนูตัวนี้เ,ออเ,เลือก Edit Copy e f เป็ t เนาะเข้ามาใส่ตัวนี้กดเมนู อี่ด็บพาร์ตเอฟเฟกต์มันก็จะเอฟเฟกต์ตัวนี้มาเลยนะเดี๋สมมติเราตั้งค่าเอฟเฟกตัวนี้ไว้แล้วเขาอยากเอาไปใช้ทนาเราคลิกใซตเมนูหน่อยแล้วเลือกไฟล์เซตเอฟเฟกต์แล้วเลือกบอลไว้แล้วก็วเซฟเลยเราทนาจะเอามาใช้กับเมนูไฟล์โตัดเอฟเฟกต์เราเอาเขามาใช้ได้เลยหน่อมูวีนี้จะเป็นการเฮดวีโอ คือเราพุดมอีกขนะสมมติคอยเลิ้จากจุดนี้มาแล้วคอยหมุนมาทางนี้มาทางนี้มา,างนี้มาทางน้้าเรากดนแล้วลองดูโดยมก มันจะหมุนไปตามจุดที่เอาทายเนะาะข้อมูลไปทางไหนมันก็จะทายเอาทายทางไหนมันก็จะหมุนไปทางนั้นเรื่อ,ของข้อมูลว่าหมุนซ่าขึ้นกับการทายเนาะถ้าทายลายจะเห็นให้การหมุนมันจะคอ่อยๆไปแบบนี้เนะนาะถ้าเณาอยากแก้ไขเราเข้ามาแก้ไขได้ตื่น,านทายใหม่หรือว่า,าวทายเพิ่มก็ได้เนาะ ังจากถ่ายแล้วแล้วตัวน,นี้เราก็สามารถปรับสไตล์ได้เหมือนกันถ่ายกันกระเพ็ดลูกดีทามสิครับคือกันเลยจนเวลายอย่างเรนเดอร์วิดีโอมาคลิดจะเรนเดอร์มูฟี่เราเลือกความคมชัดของลูกของวิดีโอนี่มาจะเอาคมเท่าไหร่อิงดาลายยิงคมตัวน,นี้จะเป็นเฟรมต่อวินาทีทป็นหลายเฟรมเป็นคมชัด แต่ว่ามันจะซ่าเนาะเวลาเรียนด้วลองเรียนด้วก็ได้ยัีนี้จะเป็นการเรียนด้วออกมาเป็นสอดมาขอทายสอดแต่จะเรียนด้วสอดนั้นตัวนี้เขาเลือกเลยอาจจะไปัวนี้เป็นสกายอัลฟ้าเนาะทีนี้ไลติ้งจะเป็นขนาดนี้คือกับขึ้นกันทีไม่ใช่ขนาดโอเคสิมิเตชันนั่น แล้วส่วนเซฟก็คือกาเซฟอยากเลือกบันไว้เนาะสมมติค่อยเซฟไปเด์ดท็อปตั้ง Taste. เซฟไว้เทสเวลาค่อยมาแก้ไขอย่างนี้นแล้วค่อยอยากเซฟซ้ำค่อยเข้ามากดใส่เข้ามาโอเวอร์ไว้วนี้แล้วมันจะเซฟถ้านราค่อยเปิดโปรแกรมขึ้นมาค่อยสามารถมันเลือกเข้ามีได้เลยมันจะเปิดไฟล์ที่ตัวของเซฟไว้ห Thank sure. you.